เอาซะบ่ เอาซะบ่ จักบาทซะบ่วะ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสองครับผม อยู่ในช่องยายวีอีกคือเก่าครับผม ดาวเดือนฟ้าแชนแนลครับผม กะบ่าวสองกะหายหน้าหายตาไปหลายมื้อครับผม น้ำสงกรานต์กะบ่ได้หาย บ่ได้ถืกน้ำสงกรานต์พัดไปนะครับเด้อ ยังอยู่ดีมีแฮงครับผม บ่าวสองกะไปเฮ็ดคลิปลงช่องหลักของบ่าวสองเนาะครับ ช่องผู้บ่าวสองอินดี้ครับผม กะเป็นกำลังใจให้นำกันนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจบ่าวสองนำเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ฝนกะตกหนักครับผม พายุเข้าครับผม กะให้พี่น้องทุกคนนะครับ ฝากถึงพี่น้องทุกคน ดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกคนนำเด้อครับเด้อ กะมื้อนี้บ่าวสองกะมีเรื่องสิมาเว้าอีกแล้วครับผม กะมื้อนี้บ่าวสองกะทนบ่ได้ครับ เห็นหมอปอแหม ลาวออกมาเว้าลุงพลโพด เว้าอยู่นั่นแหละ แขวะลาวอยู่นั่นแหละ คันคนมันสิดีนะครับ มันเฮ็ดมาจากหัวใจครับ ถึงเขาสิบ่ดีก็บ่ควรสิเว้าเขาครับผม มันต้องมาจากหัวใจครับผม คันฮู้ว่าเขาบ่ดีแล้วก็เงียบไป บ่แม่นอันนี้ก็มาเว้าใส่ร้ายเขาอยู่นั่นแหละ ให้เขาแบบบ่ดีอะมาใส่ร้ายเขาคักครับผม ทั้งที่ลุงพลลาวก็บ่เคยโต้ตอบหยังเลยครับ หมอปอก็เว้าเอา เว้าเอา ก็แค่อยู่ไผอยู่มัน มันก็จบครับ แม่นบ่พี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน มันก็จบแล้ว แต่อันนี้แบบหาเรื่องมาใส่ร้ายตลอดเวลาเลย ลุงพลลาวก็บ่เคยโต้ตอบครับผม แม่นบ่พี่น้องว่า ก็คือสิว่าเจ้าของดี เจ้าของเก่งอยู่คนเดียวครับ นั่นแหละ เว้าใส่ร้ายแต่คนอื่น เว้าแต่ลุงอะ เหมือนเจ้าของวิเศษวิโสแบบดีคักครับผม ถืกซุอย่าง กะเรื่องคนอื่นกะมีให้เฮ็ดตั้งหลายครับผม ให้หมอปอมาซอยตั้งหลายกะบ่ไปซอยครับผม กะมานั่งคิด คิดแต่สิใส่ร้ายลุงพลครับผม คิดอยู่นั่นแหละ เรื่องเดียวเลย สิใส่ร้าย สิเว้าอย่างเดียวเลย บ่ให้มันจบเลย นั่นแหละ แม่นบ่พี่น้อง คันอยู่ไผอยู่มัน มันก็จบแล้วเรื่องนี้ อันนี้แบบ โอ้โห บ่ได้เลย ขยับบ่ได้เลย ขยับหยังกะโดน เว้ามาแล้วบ่าวสองก็ อื้อหือ เครียดหลายครับผม <laughs> เอาซะบ่วะ เอาซะบ่ เครียดแฮง เครียดแทนลุงพลครับผม เอาซะบ่ เอาจักบาทซะบ่ครับ เอาซะบ่ เอาซะบ่ จักบาทซะบ่วะ มึงฮู้ยังว่าเขาฮักอะ เดี๋ยว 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 โอ้ย พังเลย